พี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไย 8 จังหวัดสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าในส่วนของจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่พะเยาน่านและก็จังหวัดตากค่ะ จะเข้าร่วมโครงการในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยผ่านโครงการสวนลำไยคุณภาพในการตัดแต่งทรงพุ่มช่อดอกนะคะฟื้นฟูสวนลำไยเพิ่มรายได้ได้อย่างไรค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะ ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียน 25 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคม 2568 พี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยทางภาคเหนือค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการ โครงการนี้นะคะ เป็นโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพตัดแต่งทรงพุ่มช่อดอก ฟื้นฟูเกษตรกรชาวสวนลำไยในการเพิ่มรายได้ โดยที่สามารถไปลงทะเบียนนะคะ ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอ แล้วก็ที่ทำการองค์การปกครองส่วนตำบล หรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าสถานที่ที่มีการกำหนดขึ้น สมัครได้ด้วยตนเอง แล้วก็ต้องลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย พร้อมกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขค่ะ ส่วนการจ่ายเงินค่ะประกาศออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมเมื่อมีการดำเนินการสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในทุกขั้นตอนกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการดำเนินการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่นะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 โดยทางธนาคารธกสจะมีการตรวจสอบประมวลผลสำหรับการโอนเงินสนับสนุนในครั้งนี้สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ